สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาทำขนมหวานค่ะ มาทำวุ้นกะทิข้าวโพดกันค่ะ วันนี้เราก็จะพามาทำวุ้นกะทิข้าวโพดนะคะ เราก็มาดูส่วนผสมกันค่ะ อันนี้เราก็จะเป็น ข้าวโพดนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็ผงวุ้น น้ำตาลทราย กะทิ นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นถาดขนาดนี้นะคะ ค่ะ วัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วค่ะ เราก็ อันดับแรกเราก็จะนำกะทิ มาใส่หม้อเลยค่ะ อัตราส่วนนี้เราเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆสนใจก็เข้าไปรับชมได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงวุ้นค่ะ เราก็จะคนผงวุ้น ให้เขาละลายก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ เราจะคนเขาเข้ากันทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟขนาดกลางนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปค่ะ เราก็จะใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ เราต้องคนนะคะ ไม่ให้เขาติด ก้นหม้อนะคะ ค่ะ ตอนนี้วุ้นเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้สัก5นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปเทใส่ในถาดพิมพ์ค่ะ ค่ะนี่ก็ถาดพิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาขนมเอาวุ้นมาเทเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเทใส่พิมพ์เลยค่ะ ก็จะมีฟองอากาศนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็นำไม้มา ไล่ฟองอากาศออกนะคะ เพื่อให้วุ้นเรามีหน้าที่สวยนะคะ เราก็ไล่ฟองอากาศออกค่ะ พอเราไล่ฟองอากาศออกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาเซตตัวนะคะ เราจะทิ้งไว้ประมาณสัก3ชั่วโมงหรือ4ชั่วโมงนะคะ ค่ะตอนนี้วุ้นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆตามชอบเลยค่ะ เราก็จะมาแบ่งเป็นแล้วแต่ชอบนะคะ ชอบชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะคะ เราก็ตัดเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ มาค่ะ เราก็มาทานด้วยกันค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ก็ก่อนที่เราจะไปทาน เราก็ขอฝากเป็นกำลังใจ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาทานด้วยกันค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ